สวัสดี สมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับวันนี้นะครับนำ Avanza ปี 2005 มาฝากนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.3 นะครับ เครื่องยนต์ 1,300 นะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ออโต้นะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามนะครับ สีทองนะครับ มีริ้วรอยตามกาลเวลานะครับ ใช้งานได้ปกติ เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กุญแจรีโมท เบรก ABS นะครับ มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะฮะ สำหรับใครที่ค้าขายนะครับ หรือว่าเดินทางพร้อมครอบครัวนะ คันนี้ก็ สมบูรณ์นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียว ขายของได้ บรรทุกของได้พอสมควร พาครอบครัวไปเที่ยวได้ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับ รถคันนี้อยู่ที่พระราม 2 กทมนะครับ พรบก็ ยังอยู่นะครับ ยังต่อไปปกติ เอกสารพร้อมโอนนะครับ แอร์เย็นสบาย ดูด้านหลังนะครับ ก็สวยนะครับ ทรงนี้ มันออกจะดูเหลี่ยมๆนะครับ แต่ถามว่าพื้นที่ในการใช้สอยข้างใน ก็ใช้ได้เลยครับ มี 5 คน 6 คนนี่ก็นั่งกันได้สบายนะครับ ไปกันได้ จริงๆแล้วเขาเรียกว่ารถ7ที่นั่งนะครับ แต่เอาจริงๆก็ 4-5 คนก็คุ้มแล้วครับ ใส่ของได้บรรทุกของได้นะครับ ทั้งไปเที่ยวนี่สบายเลย วิทยุยังเดิมๆอยู่นะครับ เกียร์ออโต้เข้า smooth นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ไม่ใช่เบาะหนัง ก็ถ้าเป็นเบาะผ้านั่งนุ่มครับสบายอยู่ แต่ว่าต้องใส่ใจเรื่องความสะอาดดูแลดูดฝุ่นนะครับ เครื่องก็ยังแห้งอยู่นะครับ สมบูรณ์นะครับ เครื่องสวย ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับ เขามีบริการขับส่งด้วยนะครับ ก็ไปคุยเรื่องของค่าใช้จ่ายระยะทางกันอีกทีนะครับ แต่ที่แน่นอนนะฮะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะที่2นะครับ ก็นั่งกันได้สบายอยู่นะครับ ถ้าหาความคุ้มค่าในการซื้อรถก็คันนี้ก็ พร้อมดีครับ ไม่ยุ่งยากด้วย เป็นเงินสดนะครับ เปิดไว้ที่ 109,000 บาทนะครับ 109,000 บาท ใครมีงบลองโทรถามเจรจาต่อรองเลยนะครับ สวยนะครับ เอาไปใช้งานก็ได้ทุกรูปแบบครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์ แต่มันจะขนาดเล็กกว่า ของ Innova นะครับ แต่ใช้งานได้แน่นอน เครื่อง 1,300 ก็น่าจะประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วราคานี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เปิดนะครับ ส่วนมากจะเปิดขึ้นไปก็ 120,000 130,000 เนี่ยนะครับ ที่เหลือก็ โทรสอบถามเลยนะครับ เช่นเดิมนะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปแบบนี้ ก็ช่วยกดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆมาเพิ่ม พี่น้องจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ